ยังคิดเป็นหัวหน้า อาธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาเป็นหัวหน้าของพญาจิตราช ไม่ยอมเอากิเลสเป็นหัวหน้า จึงจะเป็นศิษย์ที่มีครู ลูกมีพ่อมีแม่ ศิษย์ก็ต้องเป็นศิษย์ที่มีครู คือพระบรมศาสดา คำสอนแต่ละอย่างละอย่างนี้จะเป็นครูเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย พระอานนท์ เธออย่าได้ร้องไห้เลย เธออย่าได้น้ำตาไหลเลย ธรรมทั้งหลายเรากล่าวดีแล้ว ธรรมเหล่านั้นเอง จะเป็นครูเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย เราไม่มีลี้ลับ กับพวกท่านทั้งหลายเลย จะมาหวังในเราอะไรอีก สิ่งไหนเราก็ให้หมดแล้ว ธรรมวินัยนั่นเองจะเป็นศาสดาแทนเราตถาคต